คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีแนวทางเสี่ยงโชคงวด สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก็มาจากสามสำนักดังครับก็มาจากสำนักเจ๊ฟองเบียร์เป็นชุดสองตัวและก็มาจากสำนักแอดแม่น้ำหนึ่งเป็นชุดฟันขาดครับ และก็เป็นชุดเต็มเซฟต้นแม่แจ็คกี้และอีกใบหนึ่งนะครับก็เป็นของแม่แจ็คกี้เซฟต้นอีกเช่นกันครับ เรามาดูสำนักแรกกันเลยครับก็เป็นสำนักดังเลยนะครับแม่แจ็คกี้เซฟต้นครับ หวยรัฐบาล สองทับห้าทับหกสี่ ให้รูดเลขห้ารองเลขแปดชุดสองตัวห้าเก้า ห้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าสอง แปดเก้า แปดศูนย์ สามแปด หนึ่งแปด สองแปดชุดสามตัว เก้าห้าหนึ่ง ห้าแปดหก สี่ห้าแปด แปดเก้าหนึ่ง กันหนึ่งหนึ่งครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลแม่แจ็คกี้เซฟต้นครับเรามาดูข้อมูลต่อมาครับก็เป็นของแอดเจฟองเบียร์ครับรัฐบาลไทย สองทับห้าทับหกสี่ ให้ชุดสองตัว เก้าสอง แปดห้า สองชุดเน้นๆเลยครับขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับกลับหน้ากลับหลังยิ่งดีครับแอดเจฟองเบียร์ให้มาแคบมากครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดเจฟองเบียร์ครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักแอดแม่น้ำหนึ่ง สองทับห้าทับหกสี่ ให้วิ่งรูดศูนย์แปด ฟันที่เลขศูนย์ครับและเลขชุดสองตัวศูนย์แปด แปดสอง ศูนย์สอง และชุดสามตัวแปดศูนย์สองครับขอบคุณแอดแม่น้ำหนึ่งครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของเซฟต้นแม่แจ็คกี้หวยรัฐบาล สองทับห้าทับหกสี่ ให้วิ่งบนเลขสาม วิ่งล่างเลขหนึ่งชุดสองตัว สามหนึ่ง สามเก้า สามหก สามสอง หนึ่งห้า หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ ชุดสามตัว แปดสามหนึ่ง แปดสามเก้า แปดสามหก แปดสามสอง กันที่หกเก้าครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลเซฟต้นแม่แจ็คกี้ครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความโชคดีมีชัยในวันที่สองพฤษภาคมหกสี่ ทุกทุกท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ